65,000ครับ
65,000 บาท
65,000 บาท
ราคาห้อง
ครับครับ
ราคาห้องสำหรับ แม่ลูกโคมนี่พี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นแข้งขาถือว่าไงนะพ่อเนาะ
ครับ
แข้งขาถือว่าไงครับรูปหล่อเลย
เปิด 43,000ครับตัวนี้ ครับ
43,000 ผสมแล้ว
ครับเดี๋ยวเขาผสมใน น่าสิประมาณเดือนหนึ่งมั้งนี่ครับ
บ่าวจูนขออนุญาตเบิ่ง
ครับ
กับพอ PZ 130เนาะ
ครับ
ปีศาจแดงผสม18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับหัวแขวคู่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายง่วงควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆครับแม่ลูกแบบ ใหญ่ๆแดงๆเลยลูกผู้บ่
ลูกผู้
โอ้สุดยอด
<laughs> ลูกแม่ไปสมเอา
<laughs> อยู่กับพ่อเปียกสวัสดีครับพ่อ
<laughs> เฮ็ดจังได ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเปียกบ้านโศกโดนตำบลโนนน้ำแทงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ
ครับสวัสดี ครับ
มื้อนี้เหลือ2ชุด
มันบ่มี
มันบ่มีมันขายเบิดเลยจังได
มันหาบ่ได้
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> อยากไปดิไปทำดิ
มาแล้ว มาแล้ว
เอาเพิ่นก้อนกันเลยโลดเอานี่
<laughs> เอาเพิ่นก่อนนี่โคมนี่ไปจักบาทครับนี่
พวกนี้เปิด 65,000ครับ
ลูกผู้
ลูกผู้
ลูกจักเดือนแล้วนี่
ลูกนาสิ2 อาทิตย์กว่าๆ3 อาทิตย์นี่แหละ
2 อาทิตย์
ครับ
ลูก2อาทิตย์นะครับเนาะ
ครับครับ 65,000ครับ
65,000 บาทลูกตัวที่3
ครับครับลูกสามลูกสาม
ลูกตัวที่3คือตัวดูดนมนี่เนาะ
ครับครับ
แม่เพิ่นท้ายสูง145บวกลบ
น่าจะพอดีอยู่ครับ
อาจจะพอดี
45นี่ละ45ขึ้นรถ
45นะครับเนาะ
ครับ
เป็นงวดไทยกลาง
ครับ
ไทยกลางโบเต็มขันเลยครับพี่น้องพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นนม
ครับครับ
ลูกกำลังดูดอยู่
ผิวดีครับผิวดีงวดตัวนี้
ผิวดีนะครับเนาะโค่นหางใหญ่เครื่องดำนะครับนมซีบ่มีติงเนาะ
ครับ ครับ นมซี บ่มีติงครับ
ลูกพ่อใดเนี่ย
ลูกซี่เปียก
ซีเปียก <laughs> ซีเปียก
<laughs> ซี่เปียก
ลูก นั่นบ่
<laughs> ลูกซี่เปียก
อยู่ในคอกันบ่
ครับบ่แม่นตัวนี้คนละตัวคนละตัว <laughs> เขาเอิ้นซี่เปียก
<laughs> ซีเปียกนะครับลูก
ซี่เปียกคู่แข่งซี่ไว้
แข่งซี <laughs> ลูกพ่อบามันเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ครับครับมามัน
ขวัญแม่เพิ่นอยู่หมองนั่งทับตะนอกอยู่ตรงกลางขาหนาครับพี่น้องโอ้
ครับ
หนาลึกนะครับแข้งขาถือว่าใหญ่เลยนะครับ ข้อสร้างงามฉีดงามครับพี่น้องฉีดกระชับกระชับนะครับแม่เพิ่นหนาหวานโบเต็มขันเนาะพ่อเนาะ
ครับคันแม่นลูกแม่ก็รักเกียรติ
รักเจ็ดกัว
แม่น
นะครับ
คันแต่แม่เอาไปสมบ่บาดนี่
ลูกเพิ่นเพิ่งออก บ่ถึง2อาทิตย์ดอกบ่าวจูนว่านี่
ครับ
ลูกเพิ่นนาเสียดเพิ่งหัดยาง
แม่นแม่นครับแม่น หัดเข้าตะกินนม
<laughs> หัดกินนมหัดยางนะครับเนาะโอ้ใส่ได้เลย60,000 บาท
65,000ครับ
65,000 บาท
65,000 บาท
ราคาห้องสำหรับ
ครับครับ
แม่ลูกโคมนี่พี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นแข้งขาถือว่าไงนะพ่อเนาะ
ครับ
แข้งขาถือว่าไงครับรูปหล่อเลย โอ้ใส่ได้ใส่ได้นะครับเป็นลูกผสมบราห์มันครับพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นยืนเทเล่อยู่นี่ครับ ใส่ได้เลย 65,000 บาท
65,000 บาทครับ
ใส่ได้นะครับเนาะโอ้งาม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 สำหรับแม่นี่นะครับราคาก็บ่แพงนะครับเพราะว่าเป็นลูกตัวผู้
ครับลูกตัวผู้
ถ้าเป็นลูกตัวแม่พ่อเพิ่นก็เอา 70,000 กว่านะครับล
ลูกตัวแม่ก็70,000 กว่าครับ
ดแล้วก็เหลือ 60,000 กว่าคือเก่า
<laughs>
<laughs> เอาแม่ โบดบ่นี่
ครับแม่สาวครับนี่แม่สาวนี่
แม่สาวเปิดจักบาทครับเนี่ย
ไม่สดๆนี่ เปิด
ขึ้นลงรถ
43,000ครับตัวนี้ ครับ
43,000 ผสมแล้ว
ครับเดี๋ยวครับผสมใน น่าสิประมาณเดือนหนึ่งมั้งนี่ครับนี่
เนี่ยบ่าวจูนขออนุญาตเบิ่ง
ครับ
กับพอ PZ 130เนาะ
ครับ
ปีศาจแดงผสม18กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับง้อแขวคู่ครับตัวนี้
ผสมครึ่งเดือน
ครับแขวคู่สาวแขวคู่นี่
นะครับ 10รอผ่านรอบพี่น้องอีก 2-3 มือผ่านรอบครับ แม่นบ่12 18 28 10 10 มือ มือนี้มันเท่าไหร่ฮะ
8 กุมภา
วันที่5 15 มือ 15 มือพี่น้อง นะครับ
8 กุมภามันก็ ยังมกราบ่ฮะ
เอาอันนี้มันเดือนมีนา
โอ้มีนา
<laughs>
กุมภามีนามันได้เดือนนะครับได้เดือนแล้วผ่านแล้วผ่านรอบแล้วเพราะวันที่8มันที่8
18 กุมภา
โอ้ 18บ่
เดือนกุมภามันมี18หรือ8
มัน18มันก็ขีดแล้วสิ
ขีดที่ซื้อบ่
มันเหลือหนึ่งบ่เป็นแนวนะ
เลขหนึ่งคือขีดสั้นเด็ดตี <laughs>
<laughs> เลขหนึ่งตัวคือข้างหลังนี่เอาบ่มีปัญหาหรอกตัวนี้ครับ
อ่ะ
มันง้อสาวครับนี่
เมื่อสาว
แขวคู่แขวคู่
เครื่องแดงผ้าดำ
2 ปีกว่า ครับ2 ปีกว่า2 ปีกว่าตัวนี้
2 ปีกว่าจักบาทก็ราคา
ไม่ต้องตก เปิดที่ 13,000ครับตัวนี้
43,000 บาทท้ายสูงประมาณ 140เนาะ
43,000 บาท 140เลยครับ ครับ140 140บวก
หลังเข้ม งัวสี จำปากาบไร
แต่ว่าสีแดงอยู่ครับหัวพลดเลย
หัวเพิ่นกระแดง
ครับไม่ใช่ออกหัวนี่ละ
หลังกระแดง
ครับ
นะครับเลี้ยงไปดีๆแดงเบิดโต <laughs> แต่ว่าก็สิใส่เวลาอยู่นะครับ 43,000 บาทราคาห้อง
ครับ
แข้งขาถือว่าสมส่วนครับพี่น้อง หน้าเอิกกว้างนะครับลูกผสมเป็นลูกผสมแล้วนะพ่อเนาะ
ครับครับไม่มึงเนี่ย
ลูกผสมนะครับตอนนอกอยู่ตรงกลางคันหาขวัญอยู่หม่องนั่งทับฉีดกระชับกระชับครับพี่น้องใส่ได้เลยสำหรับแม่นี้
ยังเปื้อนขี้อยู่ นุ่มเนี่ยก็ว่ามันซีหรอกมันในมึง
เดี๋ยวเบิ่งนมให้
<laughs> เอาไม่
เดี๋ยวเนี่ยยามไปใส่นมซีหัวครับพี่น้อง
ซีครับซี
บ่มีติงเนาะ
บอครับบอ
บ่มีติงนะครับนะ
น่าสิบ่มีนุ่มงาม
ห น้าสีบ่มี
นุ่มงามอยู่ตัวนี้
คำว่าหน้าสีบ่มีนี่ก็คือบ่มั่นใจเด้พ่อ <laughs> บ่เห็นพี่น้องบ่จูเบิ่งแล้วบ่เห็นนะครับเนาะนมซี43,000
43,000ครับตัวนี้ห้องน้อยๆห้องน้อยๆรถเอากันจ่อๆรถ
43,000 เอากันจ่อๆนะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องท่านใดสนใจกะฝ้าวโทรมา
ครับ
หาพ่อเปียกนะครับเบอร์ยังคือพ่อ
เบอร์เก้าครับ 063 024 8554ครับ
ครับพ่อเปียกพิกัดบ้านโศกโดน
ครับ
ตำบลโนนน้ำแทงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้เปิดเบาๆเพราะว่าขายเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> หาได้ซ้ำนี่ คันแพงกว่านี้
แพงก็ดีว่าขายแพงมันก็นะครับ
มันก็พี่น้องเพิ่นก็บ่มักนำ
แม่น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 
พี่น้องเพิ่นก็สิบ่มักนำนะครับก็เลยเอาราคาซ้ำนี่มา
ครับครับ
นะครับราคาซ้ำนี่นะครับก็ถือว่าใส่ได้เนาะพ่อเนาะถือว่าใส่ได้นะครับพ่อเปียกเปิดมื้อนี้แม่นี่นะครับ43,000 บาทงัวสาว ผสมแล้วก็พอ PZ 130ตีเป็นเดือนหนึงนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นครับนี่
ตีผสมเป็น 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 1 เดือนเต็มผ่านรอบแล้ว
อันนี้งัวอายุ2 ปีกว่าครับนี่
2 ปีกว่า
แขวคู่แขวคู่เขาเอิ้นภาษา
ภาษาในห้อย
ภาษาในห้อยก็แขวคู่ครับเขาจักรถ
แขวคู่ แขวคู่ก็คือ 2 ปี
2 ปี
นะครับ2 ปีผสมได้แล้ว
ครับ ครับ
แขวโบโลนถ้าแขวโลนจังผสมบ่ได้
แม่น
<laughs> แล้วก็แม่นี่ 65,000 บาท
ตัวนี้
ลูกตัวที่ 3 กับตัวยืนอยู่นี่
ครับ
นะครับลูกตัวที่ 3 แดงเจ้าองค์ตรงครับพี่น้องลูกเพิ่นเป็นลูกไส้บามันเนาะประมาณอาทิตย์กว่า
ครับอาทิตย์2
นะครับ
อาทิตย์นี่แหละ
2 อาทิตย์นี่แหละพี่น้อง65,000
ครับ
บาทนี่คือราคาห้องงัว2ชุดของพ่อเปียกมือนี้ครับอ๋อสุดยอดเลยพี่น้องพี่น้องท่านได้สนใจก็โทรมาหาพ่อเปียกเนาะพ่อเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนนะครับต้องขอบคุณพ่อเปียกเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามนะมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
ครับ
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ